ย นี่ล่ะพ่อใหญ่ผาน อย่าหาเฮ็ด อย่าหาทำเด้อ อ้าว ส่งกำลังใจสำหรับครูภูศรีวิไล แล้วก็น้องธิดาลาว เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกแล้วพ่อใหญ่ผาน
อีหยังอีกอย่างนี้
อยากฮู้แม่นบ่ว่าเป็นอีหยัง มาทักทายเอฟซีแฟนคลับรอบดึกจักหน่อยมื้อนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู่ผู้สู่คน มื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินน้อยคนเก่าคนเดิม
กับพ่อใหญ่ผานคนโกสุริโยบันทา คันบ่หาเฮ็ดบ่หาทำ มันสิได้อยู่ได้กินบ่
มันบ่แม่น
อย่าค้านปานนั้น
สันเฮ็ดสันทำแนวมันถืกมันต้องก็บ่มีผู้ใดว่า แต่ว่าอย่าหาเฮ็ดหาทำสิ่งที่มันบ่ถืกบ่ต้อง พ่อใหญ่คำผาน อะไรที่มันไม่ใช่ผลงานของเรา เราไม่ได้ลงทุน อย่าสะไปอยากได้ของผู้อื่น เข้าใจอยู่ว่าเงินในอากาศผู้ใดก็อยากได้ ตอนนี้แฮ่งเป็นกำลังเป็นกระแสเลยสำหรับการหาเงินหารายได้จากอากาศพ่อใหญ่ผาน บ่ว่าสิเป็นแอปนั่นแอปนี้ แอปฟ้า แอปแดง แอปดำ อีหยังก็แล้วแต่ละพี่น้อง
ครับ
แต่มันต้องเป็นผลงานของเราด้วย เฮาลงทุนสมควรสิได้ จั่งอยากเอาว่าซั่นเถาะ อ้าว ล่าสุดเกิดอะไรขึ้น ครูภูศรีวิไลออกมาเคลื่อนไหว พ่อใหญ่คำผาน ถ้าชอบและอยากสนับสนุนน้องธิดาโคเวอร์เพลง พวกเฮาสิดีใจมาก แต่การดูดเพลงต้นฉบับไปอัพลงช่องของเจ้าของ เป็นการละเมิดงานแบบนี้จะทำให้วิวต้นฉบับถูกลดทอนลง ลบเถอะนะครับ อย่าทำแบบนี้เลย สืบเนื่องมาจากมีช่องพ่อใหญ่คำผาน ช่องช่องหนึ่งนี่ล่ะ บ่เอ่ยนามเพิ่นดอกพ่อใหญ่ผาน มีการดูดคลิปต้นฉบับของน้องธิดาลาวนี่แหละ บ่ว่าสิเป็นหอบฝันข้ามโขง แล้วก็อีกหลายๆ คลิปของน้อง ดูดทั้งหมดแล้วก็ไปอัพลงในช่องของตัวเอง แม่นบ่ล่ะ บาดที่นี่มันก็เกิดรายได้ในช่องของตัวเอง แต่ต้นฉบับถูกลดทอน บ่ว่าสิเป็นยอดวิวหรือรายได้ของเพิ่นนั่นล่ะ ยอดวิวก็คือรายได้ รายได้ก็คือยอดวิวแม่นบ่ บาดที่นี่เป็นจั่งใด หลังจากที่ครูภูศรีวิไลเพิ่นเห็นแบบนี้แล้ว พ่อใหญ่คำผานเพิ่นก็น่าสิมีการกดรายงานไปนั่นล่ะ
ครับ
ที่จริงแล้วมันก็มีขั้นตอนอยู่สำหรับช่องใดที่ว่าดูดคลิปหรือว่าเอาคลิปของเฮาไปใส่จั่งซี้ แม่นบ่ สามารถรายงานทาง YouTube ได้ว่าซั่นเถาะ
ครับ
บาดที่นี่เพิ่นก็สิรายงานไปนั่นล่ะ แต่ว่าล่าสุดนี่ก็ต้องชื่นชมสำหรับครูภูศรีวิไลเพิ่นออกมาคอมเมนต์ใต้โพสต์นี่ล่ะพี่น้อง
ครับ
เพิ่นว่าจั่งซี้ ขณะนี้ทางช่องที่ละเมิดได้ลบคลิปให้แล้วนะครับ ต่อไปให้ตั้งใจสร้างผลงานที่ดี ผมเข้าใจน้องเขาเด้ครับ โซเชียลเป็นอีกทางที่สามารถสร้างรายได้ให้เฮาได้อีก ให้โอกาสน้องได้ทำงานด้านนี้ต่อเพื่อดูแลครอบครัวครับ เพิ่นว่า ป๊าด ถึงถูกปรบมือสวดๆ ให้เลยพ่อใหญ่ผาน แม่นบ่ ขนาดว่าถืกเฮ็ดแบบนี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ยังให้โอกาสสำหรับผู้ใดที่เฮ็ด บางคนพ่อใหญ่ผาน บางคนบางคอมเมนต์บอกให้เพิ่นฟ้องไปเลยก็มีเด้ จัดไปเลยอาจารย์ เฮ็ดเป็นเคสเป็นตัวอย่างเลย อย่าหาเฮ็ดแบบนี้แหม แต่ด้วยความที่ว่าเข้าใจเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เพิ่นต้องมีครอบครัวที่ต้องดูแล แม่นบ่ ให้โอกาส แต่ว่าอย่าหาเฮ็ดอีกแบบนี้จั่งซี้แหม
ครับ
อ้าว เป็นจั่งใดนี่ล่ะเพิ่นว่า กระแสกำลังมาสำหรับน้องธิดาลาว พ่อใหญ่คำผาน
แม่น
ผู้ใดก็เว้าฮอด ผู้ใดก็เว้าถึง ผู้ใดก็อยากเอาคลิปไปลงช่อง เพราะว่าอีหยัง ไปลงแล้วมียอดวิว ได้ยอดวิวหลาย เป็นการเพิ่มรายได้ว่าซั่นเถาะ
ครับ
แต่ว่าก็มีหลายๆคอมเมนต์ โอ้ เอฟซีแฟนคลับเพิ่นก็เดือดแทนคือกันเด้ พ่อใหญ่ผาน เข้ามาคอมเมนต์หลายคือกัน แบบนี้ต้องฟ้องเด้ครู ตาหน่ายคักก็มี แต่แบบนี้เกินไปครับอาจารย์ ไปทั้งก้อนเลยเพิ่นว่า ไปหมดคลิปเลยนั่นล่ะ น่าจะเห็นใจและรักน้องบ้าง ตัวเล็กๆที่กำลังมีผลงาน แม่นอีหลี แห่งผู้น้อยๆอยู่ สำหรับน้องธิดาลาว เอากะส่งกำลังใจกันไปเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิเป็นนี่ล่ะผู้อำนวยการผลิตคือจั่งครูภูศรีวิไล แล้วก็ศิลปินคือจั่งน้องธิดาลาว หอบฝันข้ามโขง แห่งผู้น้อยๆอยู่พ่อใหญ่ผาน
ครับ
ข้ามไปข้ามมาอยู่ข้ามโขงนั่น ข้ามไปฝั่งลาวแน่ ข้ามมาฝั่งไทยแน่ เพราะอีหยังความคิดฮอดคิดถึงครอบครัวทางพุ้นก็มีคือกันว่าซั่นเถาะ ผู้เป็นพ่อก็พาไป อ่ะ บัดที่นี่เรื่องนี้จบไปพ่อใหญ่คำผาน
โอ้ย คือสิจบไวแท้
เอาจบไป มาเว้าเรื่องม่วนเรื่องซื่นเรื่องที่น่ายินดี เรื่องซีเรียสผ่านไป
ครับ
บาดที่นี่มาส่องเบิงสำหรับมาลัยของน้องธิดาลาว ถือว่าเป็นมาลัยขึ้นเวทีครั้งแรกพ่อใหญ่ผาน แล้วเป็นขึ้นเวทีใหญ่พร้อม นั่นก็คือเวทีของหมอลำอลังการโชว์ เปิดฤดูกาลวันที่ 27 กันยา รับเชิญศิลปินตัวน้อยน้องธิดาลาวเพิ่นว่า
อ้าว มาลัยจังใด คือบ่ทันได้ฮอดมื้อ
เอาบ่ทันได้ฮอดมื้อ ตอนนี้คือว่าบ้านโฮมฮักของน้องธิดาลาวตุ้มโฮมเอากันแล้วพ่อใหญ่ผาน
บ้านหลังแรกเนี่ย
บ้านหลังแรกนี่ล่ะ หัวตั้งแต่เปิดบ่ทันได้โดนเด้
หุย
แม่นบ่ บ้านโฮมฮักธิดาลาวนี่
เออ
ล่าสุดครูภูศรีวิไลเพิ่นก็ออกมาโพสต์ขอบคุณคือกัน
เออ เออ ว่า
ขอบคุณมาลัยขึ้นเวทีเทื่อแรกในชีวิต ที่มอบให้น้องธิดาลาวและน้องปรารถนานะครับ เพิ่นว่า
ได้หลายอยู่บ่ล่ะ
โอ้ย ได้เกือบหมื่นแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวเนี้ย
เดี๋ยวนี้ได้เกือบหมื่นแล้ว สำหรับเวทีใหญ่ครั้งแรก 27 กันยา หมอลำอลังการโชว์ ผู้ละพัน ผู้ละ 500 ผู้ละพัน ผู้ละ 200 ผู้ละ 300 ผู้ละ 100 ก็มี เอาตุ้มเอากัน โฮมเอากัน พ่อใหญ่ผาน เป็นจั่งใด อันนี้ไลฟ์สดวันที่ 24 วันที่ 24 ที่ มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ 25 ไลฟ์สดมื้อคืน
มีฮอดหลวงลุงบ้านเฮาตัวนี้
ไลฟ์สด 24
หลวงลุงแถวบ้านเฮาก็มี รู้จักเพิ่นอยู่นี่
แม่นบ่
แม่น
หลวงลุงอำเภอเมืองสวงบ่
แม่น
เมืองสวงเฮาบ่ล่ะพ่อใหญ่ผาน
เมืองสวงเฮานี่ล่ะ
แม่นบ่
แม่น
เอา
เอาว่ากันไป
ว่ากันไป เป็นจั่งใดพ่อใหญ่คำผาน
โอ้ สุดยอดแล้วเนาะ
สุดยอด บอกได้คำเดียวว่าสุดยอด
แม่น โอ้ย เว้ามาแล้วขึ้นเลย
ขึ้นหยัง
ฮะ
ขึ้นหยัง
อยากเปิด
อยากเปิดหยัง
เปิดบ้านซังนี่ล่ะ
ยังสิเปิดเถาะ แต่ก็บ่เปิด คนก็หลายอยู่ พ่อใหญ่ผาน คนก็เตรียมถ้าซัง
อยากเปิดบ้านฮักข่อยนี่แม่
โอ้โห ยังสิอยากมีบ้านฮักอยู่
เออ แต่ว่าข่อยว่าสิบ่แม่นบ้านฮักหรอก มันสิเป็นบ้านซังพุ้นล่ะ
บ้านซัง
บ้านซังพ่อใหญ่ผานแอดมินน้อยจังซี่
ออกไปทางซังหลายแม่นบ่
เอา
เอา บัดที่นี่ก่อนหน้านี้เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับครูภูศรีวิไลก็อยากส่งกำลังใจเพิ่นอยู่ดอก เพราะอีหยัง ก่อนหน้านี้เพิ่งจะโดนเรื่องของเคลมลิขสิทธิ์พ่อใหญ่ผาน เพลงเพิ่นให้เอาไปโคเวอร์ โคเวอร์ฟรี ไปร้องฟรีจังซี่แหม แต่บัดที่นี่มันก็มีบางคนแอบอ้างเป็นเจ้าของต้นฉบับ ไปเคลมว่าเป็นสิทธิ์ของเจ้าของก็มี ไปเคลม
ไป ไปเก็บรายได้จากโฆษณาจากคนที่นำไปร้องพุ้นละติ
ไปจดว่าเป็นเจ้าของเป็นต้นฉบับ เป็นเจ้าของก็มี เอา หลายเรื่องหลายราว
บัดนี้ผู้ใดเอาอันนั้น หมายถึงว่าเพลงไปลง ก็ต้องจ่ายเงิน ก็ต้องเว้าง่ายๆว่าแบ่งรายได้ให้กับ
ให้กับผู้ใดก็บ่รู้
ให้กับคนที่เคลมนี่แหละ
ให้กับใครก็ไม่รู้ที่ไม่ได้ลงทุน บ่ได้มีควักกระเป๋าเจ้าของลงทุน
แต่อันนั้นเป็นต่างชาติพุ้นนะ
อันนั้นเป็นต่างชาติ แต่ว่าเพิ่นก็ดำเนิน แต่เป็นตาเห็นใจเพิ่นอยู่เด้ หลายเรื่องหลายราว ไสสิไปติดต่อเอกสารให้ลูกให้เต้า ให้คำผาน ไสสิ นี่ล่ะ เรื่องเคลมลิขสิทธิ์ ไสสิมาจัดการหลังบ้านของช่องแดงอีกแม่นบ่ อ้าว
แต่ว่าในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอยู่ดอก
โชคดีว่าจังใด
โชคดีตัวเนาะ มีคนมาดูดชงดูดคลิป มีคนมาเคลมลิขสิทธิ์ก็ดีปานนั้นตัว
โชคดีจังใด พ่อใหญ่ผาน เป็นตาทำบุญพุ้นตัวนั้น
เว้ย บ่ดีจังใด นี่ล่ะเป็นโตซี้วัดนะ
ซี้วัดว่า
ซี้วัดว่านี่ล่ะ น้องธิดาลาวนี่แหละจะโด่งจะดัง
แม่นบ่
โอ้ย ถ้าบ่ดัง ถ้าอันบ่นี่ เขาสิดูดไปหยังคลิป
ถ้าบ่มีกระแส บ่มีผู้ใดอยากเอาไป
เออ คลิป Mungkorn Esarn เนี่ยแม่นเอาให้เขาซื่อๆ เขาก็ยังบ่เอาได้ยิน
อย่าว่าเด้อพ่อใหญ่ผาน
ฮะ
ข้อยก็เคยกดรีบ กดรายงานคือกันเด้อ
อันนั้นมันนานมาแล้ว
มันนานมาแล้ว
ครั้งหนึ่งนานมาแล้วตัวนั้น เอาว่ากันไป อย่าหาเฮ็ด อย่าหาทำต่อพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็อยากได้ คือไปเก็บเห็ดนี่แหม เพิ่นไปเก็บเห็ดเพิ่นก็อยากได้เห็ดแม่นบ่
เพิ่นลงทุนเด้
เออ เพิ่นลงทุนแหละ
ลงทุนเติมน้ำมันรถมอไซค์พี้ล่ะเป็นต้นไปแม่นบ่
ความเสี่ยงอันนั้นอันนี้อีก
ความเสี่ยง สิงสาราสัตว์ สัตว์มีพิษต่างๆ นานา ฝนตกฟ้าฮ้องอีกแม่นบ่ ทุกอย่างมีการลงทุนหมดพี่น้อง
แม่น อันนี้เจ็บท้องเข้าห้องน้ำจักบาดก็น่าเอาอันตะกร้าเห็ดห้อยแขนไว้ ปึ๊บออกมา หมู่บ่ได้ไปหยังนั่นแหม เออ หมู่ย่างเล่นซื่อๆ ไปพ้อเก็บเอาเบิดแหม
เก็บเอาเห็ด
เอาฮอดกะต่าเขา โอ้
บ่เก็บเห็ดในดง เก็บเห็ดในกะต่าเอา
เออ
จังซั่นเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวของน้องธิดาลาว เอามาบอกสู่พี่สู่น้องฟังสำหรับเช้านี้ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ